สวัสดีครับ วันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ต่อไปจะเป็นการทำ tally นะครับ หาค่าความเชื่อมั่นของแบบทดสอบทั้งฉบับทำดังนี้นะครับ อันนี้ที่เห็นอยู่ก็คืออผลของการ try out จำนวน สามสิบ คน จากนั้นแล้วเมื่อเรากรอกข้อมูลเสร็จนะครับ เราก็มาคลิกที่ Analyze นะครับ จากนั้นมาที่คำว่า Scale แล้วก็ Reliability Analysis รอสักครู่นะครับ จากนั้นแล้วนะครับก็เลือกทั้งหมดนะครับที่เป็น variable หรือตัวแปรเนี่ย ในที่นี้คือเลือกเสร็จแล้วนะครับ มีทั้งหมดถึง ห้าสิบแปด นะครับ จากนั้นก็มาที่ statistic หรือ statistic มาที่ item scale แล้วก็ scale if item delete จากนั้นมาคำว่า continue อันนี้เอา alpha สัมประสิทธิ์ alpha เรามาคลิกที่ตกลงนะครับ จากนั้นแล้วก็จะได้ผลนะครับที่ค่าความเชื่อมั่นนะครับดูที่ดูที่ตรงนี้นะครับ reliability ตรงนี้นะครับ เราได้ที่จุด เก้าห้าสี่ นะครับ ถือว่าผ่านนะครับ ก็จะนำไปใช้ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอยุติเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวก็เจอกันก่อนหน้าสวัสดีครับ